Happy New Year ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมินนี่ก็อยู่ที่กังนัมคลินิกค่ะ สาขาซีคอนบางแคนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะจะมาลบรอยนะคะ ใช้เครื่องตัวหนึ่งแอบอุบไปก่อนเพราะเครื่องนี้มีมูลค่าถึง สิบสาม ล้านบาท แต่ทุกคนจะโอยอะไรเนี่ยโบนัสเพิ่งออกจะมาป้ายยาของแพงอีกแล้ว ไม่ใช่จ้ะเครื่อง สิบสาม ล้าน แต่ว่าเลเซอร์เขาเนี่ยแค่หลักร้อยเองทุกคน วันนี้มินนี่ก็จะมาลบรอยที่นี่ค่ะ แต่จะเป็นรอยอะไรบอกเลยว่า story หนักหน่วงมาก ลบทางใจลบได้ แต่ว่าลบรอยลบไม่ได้นะคะ ก็เลยจะมาให้กังนัมคลินิกนะคะ ช่วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวมินนี่ต้องไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก่อนกรอกประวัติข้อมูลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในห้องเลเซอร์ค่ะ เดี๋ยวมินนี่ก็จะลงทะเบียนกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ เปิดด้วยแบบบัลลังก์แม่สีทองแบบนี้นะคะ จะมาธรรมดาก็ไม่ได้นะคะ คือจะบอกเลยว่าในช่วงปีที่ผ่านมาทุกคนอาจจะเห็นเอ้ยมินนี่ดูแบบ fabulous จังเลย ไอ จี มีแต่แฟชั่น แต่ใครจะไปรู้นะคะ ว่าเบื้องหลังบอกเลยว่าทรหดอดทนเหมือนกันค่ะทุกคนมินนี่อ่ะพูดเลยว่าอาจจะช่วยแก้ปัญหาทางใจให้เพื่อนๆไม่ได้ แต่ทางกายมินนี่ช่วยได้แน่นอนค่ะ มินนี่จะช่วยแก้ปัญหาทางกายยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ เราก็มารู้จักกันก่อนว่าเครื่องนี้คือเครื่องอะไร เครื่อง PicoWay นะคะ เป็นนวัตกรรมความงามจากอเมริกาที่มีมูลค่าสูงถึง สิบสาม ล้านบาท แต่เราไม่ต้องไปบินถึงอเมริกาค่ะ มีที่นี่ที่กังนัมคลินิกนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเครื่องนี้ข้อดีคือจะตอบโจทย์กับคนที่มีรอยแผลเป็น แล้วก็อยากลบรอยสัก เพราะว่าเครื่องนี้นะคะจะช่วยเพิ่มคอลลาเจน แล้วก็สร้างอิลาสตินใต้ผิวค่ะทำให้ผิวเราอะที่มันเป็นแผลเป็นแล้วมันเสื่อมมันสมานกันมากขึ้น พวกรอยดำรอยแดงจากรอยแผลเป็นหรือรอยสักนะคะ ดีขึ้นจางขึ้นแล้วก็เรียบเนียนไปกับผิวมากขึ้นค่ะทีนี้ก็คือตื่นเต้นมากที่จะได้ลองทำเครื่องนี้ จะมาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลย
รอยแรกเนี่ยเป็นแผลเป็นที่หัวเข่าค่ะทุกคน แล้วคือเวลาจะใส่กระโปรงสั้นกางเกงสั้นเราก็รู้สึกว่าเราไม่ self เพราะมันมีรอยดำๆที่หัวเข่า วันนี้ก็เลยให้ PicoWay Laser นะคะ ช่วยจัดการปัญหานี้บอกเลยว่าไม่เจ็บเลยนะคะ อันนี้แผลของมินนี่เนี่ยเป็นรอยดำเกิดจากการหกล้มค่ะมาต่อรอยที่สองกันเลยนะคะทุกคน อันนี้คือแผลผ่าตัดไส้ติ่งค่ะ อยู่กับมินนี่มานานถึง ห้า ปีแล้วทุกคน เวลาเราใส่เสื้อเอวลอยอะไรเงี้ย มันก็จะมีเส้นบางๆอยู่ วันนี้ก็จะมาให้เครื่อง PicoWay Laser จัดการนะ มินนี่เนี่ยไม่แปะยาชานะคะ ก็นอนทำสบายๆ ไม่เจ็บเลยค่ะ ใครที่กลัวนะคะ แนะนำให้แปะยาชา มาลบรอยแผลเป็นรอยเดิมๆเก่าๆ ได้แบบสบายๆเลยค่ะ
ทุกคนคะหลังจากที่เราเลเซอร์เสร็จนะคะ ทางคลินิกเนี่ยเขาก็จะให้เป็นคล้ายๆเออ skincare after laser นะคะ ก็นี่เลยค่ะ สอง ตัวสำหรับตัวสีเหลืองนะคะ ถ้าเรามีอาการคันหลังจากการเลเซอร์นะคะ แล้วก็เนี้ยเป็นตัวบำรุงแล้วก็ฆ่าเชื้อค่ะ ก็จะช่วยทำให้แบบ cool down ลงนะคะ เพราะว่าเลเซอร์ค่อนข้างร้อนนะคะ ก็บอกเลยว่าดูแลตั้งแต่ก่อนเริ่มระหว่างทำจนจบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้มินนี่ก็ทำเลเซอร์ PicoWay นะคะ โดยเขาใช้เครื่อง Pico เป็นเลเซอร์ที่ช่วยลบรอยแผลเป็นลบรอยสักนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆน่ะทิ้งร่องรอยเก่าๆ แล้วก็มาเริ่มต้นด้วยผิวเนียนไม่มีรอยนะคะ กับที่กังนัมคลินิกค่ะ แต่ทุกคนจะบอก แล้วยังไงต่อแม่มาแจกสิคะรออะไรสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทำนะคะ แจกฟรีไปเลยให้เป็นของขวัญปีใหม่เพื่อนๆไปเลยนะคะ เพียงแค่ add ไลน์นะคะ มีตัว at แล้วก็เขียนว่ากังนัมคลินิกนะคะ ทักมาจองสิทธิ์แล้วก็สอบถามคิวได้นะคะทำได้หมดทั้ง สาม สาขาค่ะ สาขาแรกก็คือซีคอนบางแคที่มินนี่กำลังทำอยู่ แล้วก็สาขาสยามสแควร์วัน แล้วก็ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ทักมาจองสิทธิ์ได้ว่าเออสนใจอยากจะทำเลเซอร์ PicoWay สำหรับลบรอยแผลเป็นหรือรอยสักนะคะ ขนาด สอง นิ้วทาบนะคะ ก็ใครที่อยากลบรอยเดิมๆ รอยที่เห็นแล้วแบบโอ๊ยไม่เรียบเนียนโบกรองพื้นเท่าไหร่ก็ไม่มิดนะคะ แต่กังนัมช่วยให้มิดหายเนียนกริบได้ค่ะ เพราะว่ากังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้นะคะ เขามีบริการความงามด้านอื่นด้วยก็ลองทักมาสอบถามดูกันนะคะ ก็ปิดคลิปนะคะ ด้วยการที่แจกความสวยความงามให้เพื่อนๆนะคะ เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่สำหรับคนที่ติดตาม YouTube มินนี่นะคะ ก็หวังว่าจะมาทำสวยกันแล้วก็มาใช้บริการที่กังนัมคลินิกบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน